เลยเอา <laughs> นี่ขอเคลียร์ด้านข้างก่อนแล้วกัน จื้อ อืม ให้มันสะอาดสะอาดหน่อยลูกพี่ คลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นรถดำนะครับผมนะฮะของน้ำฝนดั้มซิ่งครับผมนี่ ของแท้เมืองยโสนะครับผมบายช่างอันนั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็เราอยู่กับเกม Farming Simulator สองพันยี่สิบห้า นะครับผมแล้วก็อยู่กับช่องน้าป๊อป สาม ดี นะครับผมนะครับอืม คันนี้เป็นคันที่ อ่าของเน็ตไอดอลนั่นเองครับผมนะฮะ ก็น้ำฝนดั้มซิ่งนั่นเองครับผมอืมเป็นฮิโน่โดมิเนเตอร์นะครับผมนะครับอืม นะฮะ ได้เป็นหกล้อนะหกล้อดำนะครับผมนะสไตล์การตกแต่งนะนี่เลยครับผมนะครับ ผมก็พยายามเก็บรายละเอียดมานะครับผมนะคันนี้ก็มีเล่นแล้วนะเอ่อเคยเล่นใน Farming สิบเก้า แล้วนะครับผมนะฮะ อืมอันนี้กรอบผมไม่ได้ใส่กรอบล้อมาครับผมนะฮะอืมเป็นกรอบ เป็นล้อกระทะเดิมๆนะฮะเลดนะ การตกแต่งครับมีไฟบาร์ด้านล่างครับผมนะฮะตุ๊กตามิชลินสามตัวฮะกระจกนาซาครับผมด้านบนก็ ไฟสามชั้นนะพร้อมกับ ไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็ตุ๊กตามิชลินอีกสี่ตัว นะครับผมแล้วก็ป้าย นะฮะป้ายชื่อด้านบนนะครับผมน้ำฝนน้ำซิ่งนั่นเองครับผม อืม แล้วก็เราจะมาขุดดินเนี่ยผมไปเทในสายงานของเราครับผมนะฮะก็อยู่กับ Sumitomo นะครับผม เอส เอช สองศูนย์นั่นเองครับผม นี่ประมาณนี้สวยงามครับผมนะฮะอืม ผมพาดูระบบไฟก่อนแล้วกันทุกคนนะครับผมอืม ป๊าบนะฮะตอนนี้เป็นไฟแสงสว่างด้านหน้าครับผมแล้วก็ ปิดไฟบาร์ครับผมโอ้โห มันจ้าซะเหลือเกินนะ <laughs> โอ้จ้ามากทุกคนนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาฮะเฮ้ย <laughs> มันสลับกันแล้วเนี่ย เออระบบเขาเท่มากเลยทุกคนนะ นี่ไงเป็นไงเป็นไง เออ <laughs> ใส่โค้ดผิดนะครับสลับซ้ายขวาเลยนะทุกคน แต่เราก็จะเปิดไฟรีเลย์แบบนี้นะฮะไฟฉุกเฉินไว้ดีกว่าครับผม อืม โอเคเดี๋ยวเรา ทำการนะครับ ตักดินกันเลยครับผม ดับเครื่องไว้ก่อนนะครับทุกคน โอเคก่อนที่จะไปรับชมภารกิจนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันเป็นกำลังใจให้นะป๊อป สาม ดี นะครับผมนะฮะอืม เฮ้ยก็อะไรวะ ประตู ประตูเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ประตู ขยับนะฮะเดี๋ยวผมไปแก้ประตูก่อนแล้วกันโอ้โหดูแปลกตาดีนะทุกคนนะ <laughs> โอเคครับผมแก้ไขเรียบร้อยนะฮะโอเคครับผม เราถอยไปตักดินกันเลย นี่ เสียงลั่นๆเลยทุกคนนะอืม โอเคตรงนี้แล้วกันครับเฮ้ย นี่เร่งเครื่องครับผม Sumitomo ของเราฮะไปครับผมคุณดิน ผมขอหามุมกล้องสวยๆก่อนนะฮะเอ๊ะมุมนี้แล้วกัน จึ๊ก เยอะ อะไรวะเนี่ย ตอนฝึกก็ ขับได้สวยครับผมว่าเล่นจริงนะ กระดกกระเดกกระดกกระเดก อืม ไม่หัวรถมันหนักๆอ่ะ ถอยถอยลงเออประมาณนี้ จึ๊ก ตักใกล้ๆก่อนครับอือหือ เนี่ยเสียงเดินเดินเครื่องในสมจริงนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเสียงมันออกหรือเปล่า อืม จีช อืม นี่มาเล่นให้ชมสักสอง สองรอบแล้วกันทุกคนครับผมนะฮะ สำหรับโดมิเนเตอร์น้ำฝนดั้มซิ่งฮะจื้อ โอเคครับผมเต็มแล้วฮะเพราะว่าถ้ามันเทไม่ได้ก็จะเต็มฮะ เรียบร้อยครับผม ไปกันเลย นี่นี่ นี่ เปิดไฟสักหน่อยแล้วกัน ไอ้ จ้าจ้าเลยครับผม คล่องตัวครับหกล้อครับเหมาะกับงานที่ ระยะสั้นนะฮะเออ แล้วก็เทในหมู่บ้านนะครับผมในซอยเล็กๆนะครับ รัดเลาะนะครับคล่องตัวนะฮะ เอ้แล้วก็งานวัดงานบุญครับ <laughs> ได้หมด ทีมงานเขาก็สายบุญอยู่แล้วนะครับผมนะฮะไปกับทีมงานช่างเอี่ยวนะรถดำเนี่ยฮะเอ้ย เอ้ย อืมจื้อ คล่องตัวดีครับ ถอยถอย นี่ นี่โอเคครับคันนี้ถอยได้เร็วกว่าสิบล้อฮะสิบล้อถอยช้าเหลือเกิน จัดไปหนึ่งผลงานครับนี่ เรียบร้อยครับ ไปครับ หนึ่งเที่ยวหนึ่งเที่ยว ใครที่สนใจสั่งทำหมดได้ครับผมนะฮะ รถหกล้อนะครับผม จัดได้ตามแบบเลยนะฮะตามงบนะครับผมนะฮะอืม ไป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 กันต่อขายของเสร็จแล้วนะฮะ ส่วนใครที่อยากได้แมปนี้ไปเล่นนะครับผมแปะลิงก์ช่องที่เขาแจกไว้นะครับผมแล้วก็ พร้อมด้วย mod save เกมนะ นะฮะ save เกมก็จะเป็น มีดินตรงนี้นะผมนะฮะ ถ้า map เดิมไม่มีดินครับ ไม่แน่ใจเขาสร้างยังไงผมยังไม่ค่อย สร้างไม่ค่อยเป็นนะฮะตั้งแต่สิบเก้าแล้วนะฮะ <laughs> เรื่องแผนที่เรื่องดินเรื่อง map นะฮะไม่ค่อยได้เจาะลึกเท่าไหร่ โอเค ขุดต่อขุดต่อเดี๋ยวผมขอเคลียร์ดินข้างๆรถก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันเกะกะลูกตาเหลือเกิน จืดอืม เอ้ สวยงาม รถขุดเจอสิบล้อเอ้ยเจอหกล้อนี่สบายๆเลยครับผมนะ มองเห็นถนัดนะครับผม กระบะไม่สูงครับ สบายๆครับ ไม่ต้องเล็งเยอะฮะ ปวดลูกตาครับผม เดี๋ยวผมพาดูมองด้านในคนขับนะฮะนี่เรามาดูกันว่ามันสมจริงแค่ไหนแค่ไหนครับ หามุมกล้องดีๆหน่อยเอ้ยประมาณนี้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกใจเย็นลูก นี่ เลยเอา <laughs> นี่ขอเคลียร์ด้านข้างก่อนแล้วกัน จืด อืม ให้มันสะอาดสะอาดหน่อยลูกพี่ มันใกล้ไปหรือเปล่าวะมุมกล้องเนี่ย รู้สึกว่าผมมองไม่ค่อยถนัดเลย ถ้าเราใส่แว่นอารีเล่นนะน่าจะสนุกนะครับผมเราสามารถมองได้อย่างอิสระครับไม่ต้องไปขยับเมาส์อะ นี่ต้องขยับเมาส์ ด้วยนะครับ จึ๊กอืม อ่าเอาที่สะดวกแล้วกันลูกพี่ <laughs> แล้วขับบ่อยก็น่าจะชินเนี่ย รู้จังหวะรู้ ตำแหน่งของ บุ้งกีครับผม นี่ นี่ก็เริ่มคล่องเริ่มคล่อง จึ๊กอืม เฮ้ย เต็มยังเต็มยังหกล้อเต็มวัยครับ อืม ใกล้หน่อยแล้วพี่อุ้ย จวด โอเคครับเต็มเรียบร้อยฮะ ไปครับหนึ่งรอบอุ้ย นี่พามาดูมุมมองกล้องด้านหน้าครับผมจะได้แบบ เห็นหน้าค่าตากันจะๆเลยทุกคนนี่ ของแท้เมืองยโสครับผม นี่ ตัดกับแสงพอดีเลยมุมนี้นะครับรถมืด <laughs> อ่ะผมดับไฟแล้วกันเปิดไฟดวงเล็กนะครับ ไฟกระพริบนิดหน่อยแล้วกัน เอ๊ สวยจริงครับคันนี้ ก็มีหกล้อหลายคันนะครับของเน็ตไอดอลนะครับผมนะ ใครที่อยากเห็นคันไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผม มีเวลาผมจะจัดให้นะ ไปไปไป คล่องตัวคล่องตัว บอกเลยงานนี้คล่องตัวฮะ วู้ สุดจัดสุดจัด เทครับผมจวดเอาไป โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับผมนะฮะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยใครที่เข้ามายังไม่กดติดตามฝากกดติดตามนะฮะผมนะแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ใครที่อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผม